ต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ตามหงส์ลงสนามนะครับผมนำห้าประเด็นเกี่ยวกับกองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับนะครับที่เพิ่ง ได้รับการยืนยันว่าเซ็นสัญญาแน่ๆนะครับรอเปิดตัวครับนั่นก็คืออูโก้เอกิติเก้นะครับกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในเยอรมนีนะครับแล้วก็เป็นผู้เล่น ชาวฝรั่งเศสนะครับในค่าตัว หกสิบเก้า ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ add-on เนี่ย จะตามอีกในอนาคตถ้าทำได้อีก สิบ ก็จะเป็น เจ็ดสิบเก้า นะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็เลยรวบรวมมา ห้า ข้อมาให้กับทุกท่านได้ติดตามนะครับเริ่มจากข้อที่หนึ่งครับนั่นก็คือตำแหน่งที่แท้จริงของอูโก้เอกิติเก้ จริงๆเอกิติเก้เนี่ยมีความสามารถในการเล่นถึงสามหมุดนะครับประกอบด้วย หนึ่ง หน้าคู่ครับ สอง หน้าเป้า และ สาม คือหน้าต่ำ ตำแหน่งที่เขาดีที่สุดนั่นก็คือกองหน้าตัวต่ำนะครับซึ่งไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ไม่ใช่กองหน้าตัวเป้า เหตุที่เล่นตัวบนนะครับในครึ่งซีซั่นหลังก็เพราะว่าทีมเนี่ยขายโอมามามุสไปให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนแรกเนี่ยไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตของดิโน่ท็อปโมเลอร์เนี่ยเล่นในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง และบางทีก็เล่นแบบ line four ก็จะเป็น สี่ สอง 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 ก่อนที่จะลงตัวในระบบแรกเราจะสังเกตได้ว่าวิธีการไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยพวกเขาจะเล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กลางแล้วก็มีคู่กองหน้าแต่อย่างไรก็ดีครับเมื่อขายมามุสไปทีมต้องปรับมาเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง เนื่องจากหาคู่ มาให้เอกิติเก้เนี่ย เล่นไม่ได้บัตชัวยี่ท่านก็รู้หมูจริงๆโหฉายาซะเท่เลยแบทแมน <laughs> นะฮะไม่ไหวนะครับแล้วก็เอกิติเก้ก็เลยต้องไปเล่นเป็นหอกตัวเดียวนั่นเองนะครับข้อที่สองครับก็คือความโดดเด่นที่ในการเล่นร่วมนะครับเอกิติเก้เนี่ยพิสูจน์ตัวเองด้วยการเปลี่ยนตำแหน่ง ครึ่งซีซั่นแรกเล่นตำแหน่งหนึ่งครึ่งซีซั่นหลังเล่นตำแหน่งหนึ่งในลีกที่แกร่งอีกหนึ่งลีกของโลกใบนี้อย่างบุนเดสลีกาก่อนจะแบกทีมไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ดิโน่ท็อปโมเลอร์ก็ยอมรับว่าปวดหัวมากที่ต้องหาคนมาเล่นแนวรุกที่ปรับเปลี่ยนนะครับพอมันเปลี่ยนระบบเนี่ยจากเดิม คือ สาม สี่ หนึ่ง สอง กลายมาเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ไอตัวสองเนี่ยสำคัญนะครับหลังจากที่ลองใช้มิชชี่บัชชัวยี่แล้วมันไม่ work เขาก็ปรับมามีหลายคนนะครับชองมาเตโอบาโฮย่าอีกอร์มาตาโนวิชเนี่ยครับ อันกาคนาฟนั่นก็ตัวเล่นข้างแล้วก็มาริโอเกอร์เซอร์สลับกันขึ้นมาเล่นหลังจากการย้ายออกไปของมามุส เอกิติเก้ก็ อย่างที่เห็นนะฮะเคยมาแล้วก็เล่นให้เห็นมาหลายระบบแล้วกับแฟรงก์เฟิร์ต ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบที่ลิเวอร์พูลเล่นเนี่ย ekitike เคยลงสนามมาแล้วนะครับกับแฟรงก์เฟิร์ตแม้จะไม่กี่เกมแต่สุดท้าย เขาก็เป็นหน้าเป้าครับนี่คือสองประเด็นแรกของ ekitike ที่จับตามองจากคนทำงานบุนเดสลีกาอย่างพวกผมครับ บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่นอีกหนึ่งคือหงส์แดงอีกหนึ่งคือปีศาจแดงโคจรมาปะทะกันความเร้าใจย่อมอุบัติ บีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอทริปตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ปีที่สิบสอง แชมเปี้ยนทัวร์ศึกแดงมันเดือดลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ สเตเดียมทัวร์สองสนามผู้ยิ่งใหญ่แห่งนอร์ทเวสต์แอนฟิลด์และโอลด์แทฟฟอร์ดคลองแห่งตำนานเส้นทางรถไฟในประวัติศาสตร์ ห้า จุดสุดคลาสสิก Home of Champions และเช็คอินสโมสรแรกของโลก แปด วัน ห้า คืน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เที่ยวอย่างฟินกินอย่างดี จองด่วน ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สาม สี่ สี่ เก้า หรือที่ ไลน์ แอด แอท บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี take care เต็มที่ด้วยสโลแกนดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังจ้า อย่าลืมมาเที่ยวแอนฟิลด์กับผมครับท่านผู้ชมครับมาติดตามกันต่อนะครับอย่าลืมไปทริปทัวร์กับบีแหลมสิงห์ด้วยนะครับก็ทริปเราแน่นอนครับดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์นะครับสำหรับศึกแดงเดือด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้ก็หลายๆท่านจับจองมาแล้วฝากทุกท่านเรียนเชิญด้วยนะครับแล้วก็หนังสือของเราเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้วันพุธนี้จะนำมาส่งแล้วเราก็จะเช็คของเรียบร้อยเราจะเริ่มส่งในช่วงสัปดาห์นี้นะครับให้กับทุกท่านนะฮะขอบคุณนะมากๆนะครับแล้วก็สามารถจับจองได้ที่แอดไลน์ครับ บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี มีแอดด้วยนะครับหรือว่าตามด้านหน้านี้เลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงประเด็นที่สามของอูโก้เอกิติเก้ เขาเป็นนักบอลที่ชอบจ่ายมากกว่ายิงประตูนะครับเอกิติเก้ที่ผ่านมาในบุนเดสลีกาแบบเต็มซีซั่นแล้วก็ต้องขาดคู่หูคนสำคัญในครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยยิงไปทั้งสิ้นสิบห้าประตู นะฮะก็จากสามสิบสามเกมรวมทุกรายการเนี่ยสี่สิบแปดนัดยี่สิบสองประตูพัฒนาจากปีก่อนที่ยืมตัวมาจากเปเชนะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยยืมจากเปเชสิบหกนัดซัดไปสี่ประตูสไตล์การเล่นของเขา ดูเหมือนนะฮะหลายคนมองเหมือนว่าชอบการเลี้ยงลุยและชอบ เขามักจะ ล็อกเป้าเลือกเป้าแรกในการจ่ายมากกว่ายิงประตูนะครับก็คือสไตล์กับการเล่นเนี่ยมันค้านกันหลายคนบอกว่าอะไรหลายคนบอกว่าเอกิติเก้ดูบ้ายิงนั่นเพราะอะไรฮะคุณดูแต่ไฮไลท์ครับ <laughs> อย่าเถียงกันเลยเพราะว่าทำงานกันมาตรงนี้นะฮะบุคลิกที่แท้จริงของเอกิติเก้เนี่ยชอบจ่ายมากกว่า หากเราจะนับความเหมือนในบุนเดสลีกาให้เห็นภาพมากที่สุดนะครับของเขาเนี่ยเขาเป็นโทมัสมุลเลอร์ ไม่ใช่แฮร์รี่เคนเอางี้แล้วกันนะครับดังนั้น เเหมือนกับว่าเขาจะเป็นนักฟุตบอลในสไตล์ศิลปินเดี่ยวแต่จริงๆแล้วชอบเล่นเป็นทีมนะครับ มาถึงข้อที่สี่อันนี้สำคัญก็คือตำแหน่งในการเล่นกับลิเวอร์พูลครับ ด้วยสไตล์การเล่นของเอกิติเก้ที่เป็นพวกฝีเท้าจัด ชอบสลับดอกออกข้างนะครับเน้นเน้นซ้ายดังนั้นน่าสนใจกับระบบไฮบริดที่จะเกิดขึ้นในแนวรุกของลิเวอร์พูลผมบอกไปแล้วนะครับว่าเมื่อ ก่อนที่จะมีข่าวกับเอกิติเก้เมื่อสักสองสัปดาห์ก่อนว่าถ้าซื้อเวียสมาต้องซื้อแบ็กซ้าย แล้วคนที่เล่นหน้าลายนะครับ ได้ดีแล้วก็จะเล่นร่วมได้ดีนะครับเล่น wall pass ได้นั่นคือ เอกิติเก้เมื่อเป็นแบบนี้เขาจะเข้าหมุดกับลิเวอร์พูลในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ด้วยการยืนเป็นกองหน้า ตัวเป้าเหมือนกองหน้าตัวเป้าก่อนก็คือยอดตัวหนึ่งนั่นเองแต่ด้วยสไตล์การเล่นที่หน้าเคลื่อนไม่ใช่หน้าเป้าของเขาเนี่ยนะครับ บวกกับการเล่นของตัวเองซึ่งชอบเล่น pressing ใส่คู่แข่ง เป็นสิ่งที่อาร์เนอร์ชล็อตต้องการนักบอลในตำแหน่งกองหน้าที่เป็นกองหลังด่านแรกนะครับในการบดบี้คู่ต่อสู้ซึ่งปีที่แล้วใช้ดิโอโก้โชต้าผู้ล่วงลับเล่นสลับคู่กันบี้กับโดมินิกโซโบสไลหรือว่าถ้าวันไหนดาวินลงก็จะใช้ดาวิน เอกิติเก้ชอบทิ้งตัวต่ำมารับบอล ชอบหันหลังให้ประตูและหันหน้าให้เพื่อนนะครับเล่นฉากได้และชอบฉากซ้ายไม่เลือกที่จะพุ่งไปแต่เลือกที่จะเล่นแผน draw เหมือนในอเมริกันฟุตบอลก็คือล็อกกลับและ delay เลือกนะครับดังนั้นผมมองว่าอันนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่และเชื่อว่าโปรโตคอลตรงนี้ลิเวอร์พูลได้มองแล้วว่าตัวนี้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าครับข้อสุดท้ายสิ่งที่น่าจับตามอง หลายคนมองว่าเอ๊ะพูดถึงข้อดีอะไรกันมามากมายเหลือเกินถ้าเราเห็นข้อด้อยของเอกิติเก้คืออะไร จุดหนึ่งเนี่ย มาจากการที่ตัวเขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเล่นฟุตบอลและทุ่มเทมากนะครับ เอกิติเก้เนี่ยชอบเรียกบอลด้วยภาษากายของเขาเขาไม่ค่อยตะโกนนะครับเขาก็จะเรียกบอลด้วยด้วยสไตล์ของเขาด้วยภาษากายและความมั่นใจเพื่อนเห็นอยู่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยคนฝากบอลให้แก เยอะมาก และเขาก็เคยพลาดครับทำเสียประตูจากในจังหวะที่ทีมเล่นเกมรุกจากจังหวะเตะมุมเนี่ย สองครั้ง แล้วก็โชคดีนะฮะที่เกม Open Play เอกิติเก้เนี่ยไม่ค่อยดื้อนะครับข้อนี้จะต้องปรับปรุงในเรื่องของคนเราอ่ะมันมั่นใจอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดี นะครับแต่ว่าถ้ามั่นใจมากเกินไป แล้วลีกต้องบอกว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันแกร่งขึ้นเขี้ยวขึ้นมากกว่าห้าทีมหกทีมเพราะฉะนั้นทีนี้น่าสนใจในเรื่องของประเด็นที่หนึ่งประเด็นต่อมานั่นก็คือการมาอยู่ที่เนี่ยเขาจะถูกตีกรอบให้เล่นแน่ๆครับในการเล่นฟุตบอลดังนั้นจังหวะในการวิ่ง ของเอกิติเก้จะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะครับ heat map ของเขาจะเปลี่ยนไปแน่ ประเด็นเรื่องค่าตัวเราตัดไม่ได้ครับแล้วก็ประเด็นเรื่องการคาดหวัง นี่คือสิ่งที่ตัดออกไปไม่ได้เลยเนื่องจากการอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นแรงกดดันระดับโลก กำลังจะถาโถมใส่ตัวเขาอย่างไม่ต้องสงสัยเลยอันนี้คือสิ่งที่ต้องแบกรับให้ได้นะครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นครับระบบฟุตบอลในปัจจุบันเนี่ยมันคือมันคือไฮบริดก็จริงอะ นักกีฬาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งก็จริงแต่ทุกคนล้วนมีข้อจำกัด ทุกคนเป็นมนุษย์ฮะและการใช้งานต้องไม่เกินขีดความสามารถของพวกเขานะครับ สุดท้ายเราไม่รู้เลยนะครับว่า จะประสบความสำเร็จหรือไม่แต่นี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับทำได้อย่างที่โปรโตคอลของตัวเองแล้วนะครับนั่นก็คือหากองหน้าเข้ามาเสริมนี่คือหนึ่งในพันธกิจที่ทีมจะต้องทำเป็นการทำตามโครงสร้างที่ต้องการของสโมสรและแน่นอนว่าเอกิติเก้เนี่ยก็น่าจะเหมือนกับบอสชล็อตนั่นแหละครับ นั่นคือตอนแรกไม่มีใครรู้จักเลย บางคนบอกไม่อินไม่อะไรเลยกับตัวนี้ด้วยซ้ำไปแต่นั่นแหละครับ ลิเวอร์พูลทำให้คนนี้ดังคับโลกขึ้นมาอีกคนหนึ่งเหมือนชล็อตเลยตอนนั้นนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะสามารถเล่นได้ขนาดไหนและแฟนฟุตบอลจะให้โอกาส จะให้เวลาเขา มากเพียงใดนะครับน่าจับตามองมากสำหรับกองหน้าคนนี้ซึ่งมาที่นี่ก็ต้องพูดตรงๆว่า โอกาสในการเล่นตัวจริงเนี่ยก่อนหน้านี้มีมีกับนิวคาสเซิลเจ็ดสิบล้านจบกับลิเวอร์พูลที่หกสิบเก้าเนี่ยจริงๆไปนิวคาสเซิลมันอาจจะติดอีซักก็ได้เพราะว่าตำแหน่งใกล้เคียงกันมาก แล้วด้วยวิธีการและสไตล์ของของทีมเนี่ย เขามีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เล่นก่อนแต่อยู่กับลิเวอร์พูลเขามีสิทธิ์ได้เล่นเลยนะครับเขามีสิทธิ์ได้เล่นแล้วก็ ปีหน้าเป็นปีฟุตบอลโลกเรื่องนี้สำคัญจริงๆส่วนหลายคนบอกว่า เอ๊ไอเรื่องซื้อแต่กองหน้าเนี่ยแล้วตำแหน่งกองหลังที่ต้องซื้อจริงๆ ทำไมเงียบไม่ต้องห่วงผมเชื่อว่าไม่เงียบแน่นอนครับ ได้หน้า คงไม่ลืมหลัง <laughs> เพราะฉะนั้นในเทปต่อไปกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับผมจะพูดในเรื่องของ ได้หน้าอย่าลืมหลังของลิเวอร์พูลในชุดนี้ผมเชื่อว่าโปรโตคอลที่วางเอาไว้ทั้งหมดนั้นน่าจะเดินต่อและยังไม่หยุดแน่ครับ แต่อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งกองหน้า มันคือกองหลังเพราะตอนนี้เซนเตอร์แบ็กเหลือแท้ๆอยู่แค่ สอง คนครึ่ง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และซื้อหนังสืออุดหนุนกันนะครับ รวมไปถึงทริปทัวร์ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ กับบีแหลมสิงห์ในปีที่ สิบสอง ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังจ้า บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น อีกหนึ่งคือหงส์แดง อีกหนึ่งคือปีศาจแดง โคจรมาปะทะกัน ความเร้าใจย่อมอุบัติ บีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอ ทริปตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ ปีที่ สิบสอง แชมเปี้ยนทัวร์ศึกแดงมันเดือด ลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ สเตเดียมทัวร์สองสนามผู้ยิ่งใหญ่แห่งนอร์ทเวสต์ แอนฟิลด์และโอลด์แทฟฟอร์ด คลองแห่งตำนาน เส้นทางรถไฟในประวัติศาสตร์ ห้า จุดสุดคลาสสิก Home of Champions และเช็คอินสโมสรแรกของโลก แปด วัน ห้า คืน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เที่ยวอย่างฟินกินอย่างดี จองด่วน ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สาม สี่ สี่ เก้า หรือที่ ไลน์ แอด แอท บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี take care เต็มที่ด้วยสโลแกน ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังจ้า อย่าลืมมาเที่ยวแอนฟิลด์กับผมครับ